หืมคูณอีกแล้วแต่ก่อนลูกตอนนี้คูณพอแล้วเออคูณสิบหกคูณสิบแปดไปดิ เออกลับมาแล้วค่าฟีเจอร์กลับมาแล้ว ต้องให้พี่แม็กลุ้นจนถึงปลายท้ายๆต้องให้พี่แม็กลุ้นจนเยี่ยวเหนียวลุ้นจนเยี่ยวเหนียวไปดิครับอืม กำไรมาแล้วทุกคนคูณยี่สิบกับอีกสองครั้งสุดท้ายเงินรางวัลก้อนโต อ่า โคตรจะกำหมัดโคตรจะกำหมัด อืมแม็กอะ Lucky Neko ทุกคน ฟีเจอร์ Lucky Neko ไม่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย คือรอบก่อนๆรู้สึกว่าพี่แม็กจะมาแค่แบบ free spin นะไม่เคยได้ซื้ออืมซุปเปอร์ว่ะทุกคน bet ยี่สิบแต่มันคูณยี่สิบไงทุกคน แล้วมันต่อเนื่องนะแล้วเหลือหมุนอีก
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
โอเคไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Lucky Neko แล้วก็ช่องพี่แม็กศูนย์ศูนย์เจ็ดซ่าพี่แม็กซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วก็ ก็อีกเช่นเคยเช่นเดิมที่พี่แม็กจะมาเล่นสล็อตให้ทุกคนได้ดูกันนะ <laughs> คือ ช่วงนี้แบบ ถามว่าพี่แม็กเฮงไหมก็เฮงเฮงอยู่นะมันก็ได้อยู่อะแต่ว่าแบบ บางทีพี่แม็กก็เจ็บๆนะทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่าความเจ็บปวดของพี่แม็กมันเป็นยังไง ไปเลย ไปแบบทีเผลอไม่ต้องรู้ตัวไม่ต้องพูดเยอะ คนจริงเขาแบบกดกันแบบ หนัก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 แบบนี้อยู่แล้ว อืมไงล่ะหยุดหยุดหยุด <laughs> ป้องกันการกำหมัดนะทุกคนกำหมัด เป็นบ้าเหรอกดทีละร้อยฮัลโหล เออ สี่สิบห้าสิบก็พอแล้ว ทีละร้อยเป็นสุลต่านมาจากไหนเหรอ เออแมวแมว แมว มาแมวมา แมวมา หืม เอาวะทุกคน เอาวะน้องแมวนำโชควะ น้องแมวนำโชควะยังไงครับ หืมปรงเปรง ปรงเปรง หืม แอบแอบดูนิดหนึ่งวะ แอบดูราคาฟีเจอร์นิดหนึ่งวะ สามพันเลย แต่งั้นนี้ก็ต้องพันห้า เอาเรื่องเอาการ ไป อืมยังไงสิ ยังไงครับ เออยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผม อ่ายูฟ่าหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะ เฮ้ยแมว คูณหก แตกหนักเลยดิครับ เอาว่ะ คูณหกต่อเนื่องว่ะ ต่อเนื่องว่ะเป็นคูณแปดแล้วทุกคนเฮ้ยนี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เงินรางวัลก้อนโตทุกคน ยังเอาว่ะ ยังไงดีวะกำไรแล้วนะเนี่ย กำไรแล้วนะ กำไรแล้วนะทุกคน เอ้ยซูชิยังมาอีกเหรอ ซูชิต่อเนื่องว่ะทุกคน หืม เออ เอาว่ะอย่างดวงว่ะนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะสเก็ตตรง scatter ก็ไม่ได้เข้านะ หืมเดี๋ยวลองไป ลองไปสองพันห้าแล้วกันทุกคนแต่มันยังบวกมาไม่ มันยังไม่ถือว่าบวกเยอะนะบวกมาห้าร้อยนี่มันยังไม่ถึงใจยังไม่สาแก่ใจพี่แม็กหรอก เท่านี้มันยังไม่พอยาไส้พี่แม็กหรอก หืม ยังไงครับยังไงครับ free spin อยู่ไหนฮะ scatter ครับอยู่ไหนครับลงมาหน่อยได้ไหมฮะ scatter ลงมาหน่อยได้ไหมครับผม หืม เออ ยังไม่ได้วะ กระซิบกระซิบพี่แม็กจะซื้อ feature อย่าไปบอกใครนะ ไปเลย อืมมาลุ้นกันทุกคน scatter ยังเหลือให้ได้เพิ่มอีกสองตัว จะมาไหม อืม ไม่ได้แล้ววะได้ธรรมดาวะ scatter สี่ตัว ไปเลย เออ แมวแมว แมวแมวซูชิไปก่อนหนึ่งดอก คูณสองไปดิ หืม เอออ๋ออีน้องแมวน้องแมวจะเพิ่มคูณ เออเพิ่มไปอีกคูณแปดแล้ว เออ เพิ่มคูณอย่างเดียวไม่ได้มันต้องแตกด้วยฮัลโหล คูณสิบสองแต่เหลือห้าสุดท้ายเกาหัวเกาหัวแกะๆเออคูณสิบสอง คูณสิบสี่ เออวายอย่างนั้นแหละ คูณสิบสี่ลูกอย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครว่าพี่แม็กอยู่ในนี้ พี่แม็กอยู่ Lucky Neko เอาวะ จะกลับมาไหมวะเหลือสามครั้งสุดท้าย หืมคูณอีกแล้วแต่ก่อนลูกตอนนี้คูณพอแล้วเออคูณสิบหกคูณสิบแปดไปดิ เออ กลับมาแล้วค่า feature กลับมาแล้ว ต้องให้พี่แม็กลุ้นจนถึงปลายท้ายๆ ต้องให้พี่แม็กลุ้นจนเยี่ยวเหนียว ลุ้น จนเยี่ยวเหนียวไปดิครับอืม กำไรมาแล้วทุกคน คูณยี่สิบกับอีกสองครั้งสุดท้ายเงินรางวัลก้อนโต อ่า โคตรจะกำหมัดโคตรจะกำหมัด อืมเมกะ Lucky Neko ทุกคน ฟีเจอร์ Lucky Neko ไม่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย คือรอบก่อนๆรู้สึกว่าพี่แม็กจะมาแค่แบบ free spin นะไม่เคยได้ซื้ออืมซูเปอร์ว่ะทุกคน bet ยี่สิบแต่มันคูณยี่สิบไงทุกคน อืมแล้วมันต่อเนื่องนะแล้วเหลือหมุนอีกสองครั้ง เดี๋ยวมันช่วยกันลุ้นมาช่วยกันลุ้นลุ้นไปพร้อมพี่แม็ก ลุ้นไปพร้อมกับพี่แม็ก ยังไงครับ อ่า อืมสุดท้ายแล้ว เออซูชิคูณยี่สิบ พอหอมปากหอมคอว่ะทุกคน คูณยี่สิบสี่ไม่ไงมันน่าจะแบบ อืม โอเค เอาเป็นว่ามีแต่คนโลภเท่านั้นนะครับที่แตกสามพันแล้วจะไม่ชิ่งยังไงก็วันนี้พี่แม็กก็ไปก่อนแล้วกันนะ <laughs>